สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆจากทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้เล็กจะมาขอนำเสนอเคสการทานน้ำดื่ม MERRIS ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าก่อนหน้านั้นเราเกิดภาวะความตึงเครียด วิกฤตโควิด-19 ทำให้เราเจอปัญหาต่างๆ สิ่งที่ก่อให้เกิดกับร่างกายเรากับผลกระทบตรงนั้นคือเครียดนอนไม่หลับ ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียเป็นระยะเวลาซ้ำๆซ้อนๆหลายๆเดือน เราก็เลยต้องการทานอะไรก็ได้ที่เข้าไปช่วยบำบัดช่วยผ่อนคลายร่างกาย หลังจากที่ทานน้ำดื่ม MERRIS นี้ไปขวดแรกก็รู้สึกได้ถึงการนอนหลับลึกหลับสบาย ผ่อนคลายตื่นขึ้นมาสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายจะเฟรชชี่มากขึ้น อย่างที่สองที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คือก่อนหน้านั้นก่อนที่เล็กจะทานน้ำดื่มตัวนี้ ความเครียดจะก่อให้เกิดมีฝ้าเกิดที่โหนกแก้มทั้งสองฝั่งเป็นปื้นดำอย่างชัดเจน เมื่อเราทานสินค้าตัวนี้ไปภายในระยะเวลา1เดือน จะรู้สึกได้เลยว่าฝ้าบริเวณโหนกแก้มตรงนี้จะมีอาการค่อยๆจาง ค่อยๆจางไป ซึ่งทำให้เล็กรู้สึกดีและรักสินค้าตัวนี้มาก ขอบคุณบริษัท True Idea ขอบคุณสินค้าดีๆที่ผลิตขึ้นมาให้กับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ